Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Again, don't forget this good news that registration is now open for Emmaus Bible Course online.
อย่าลืมข่าวดีเรื่องของหลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ที่ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
Well, every time you get the opportunity to study the Word of God, that is good news.
ทุกครั้งเลยที่คุณมีโอกาสได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงนั่นก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ ชีวิต
And we have designed this course so that you can understand the full scope of the new covenant.
เราได้ออกแบบหลักสูตรนี้เอาไว้เพื่อคุณจะได้มีความเข้าใจอย่างครบถ้วนทุกๆด้านสำหรับพันธสัญญาใหม่
Because that is where your faith begins.
เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานในความเชื่อของ คุณ
You know, first of all, the Bible is not about learning principles,
ก่อนอื่นเลยเนี่ยพระคัมภีร์ไม่ได้มีไว้เพื่อจะให้เราเรียนรู้ในลักษณะของหลักการ
but about knowing what Christ has done on the cross.
แต่เพื่อจะเปิดเผยให้เราเห็นความจริงในสิ่งที่พระคริสต์ทำเสร็จแล้วบนกางเขน
And that changes how you see God, how you see yourself.
และความจริงตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับพระเจ้า ด้วย
And that's when you're able to practically, effectively apply the principles of the Bible also.
แล้วก็จะช่วยให้คุณสามารถที่จะนำความจริงจากพระคัมภีร์เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตทุกๆวันได้
So it transforms what you believe
คุณก็จะเห็นว่าสิ่งที่คุณเชื่อนั้นน่ะถูกเปลี่ยนไปในทางที่ถูกต้อง
and changes how you live.
แล้วความเชื่อที่ถูกต้องก็จะนำคุณไปสู่การดำเนินชีวิตที่ถูก ต้อง
So don't hesitate, sign up and take the classes.
อย่าลังเลใจเลยให้ตัดสินใจที่จะลงทะเบียนแล้วเราจะได้เริ่มเรียนกันในเร็วๆนี้นะ ครับ
So click on the links below so that you can see all the details for this course.
ก็ด้านล่างวิดีโอตรงนี้จะมีลิงก์ที่คุณสามารถคลิกเข้าไปดูได้แล้วในในลิงก์นั้นก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยเกี่ยวกับหลักสูตร นี้
Now, for those finished course one, come back for course two, course two, come back for course three.
ก็สำหรับคนที่จบจากหลักสูตรที่หนึ่งไปแล้วยังไงหนุนใจให้เรียนต่อหลักสูตรที่สองนะครับ
You know, every subject will empower you.
แล้วก็สำหรับหลักสูตรที่สองนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีหลักสูตรที่สามเปิดแล้วคุณก็สามารถจะลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรที่สามได้แล้วก็ทุกๆหลักสูตรนั้นน่ะถูกออกแบบเอาไว้เพื่อคุณจะมีชัยชนะ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
So today is the last day for this topic that we, are, we have been talking about.
วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับหัวข้อที่เราได้แบ่งปันกันประจำสัปดาห์นี้
We're asking the question, what are you living for?
เราได้ตั้งคำถามกันไปว่าทุกวันนี้คุณกำลังดำเนินชีวิตอยู่ เพื่ออะไร
Uh, the scripture teaches us in so many passages.
ในข้อพระคัมภีร์ก็ได้เปิดเผยกับเราสอนเราไว้เยอะแยะมากมาย
Live for God.
ว่าให้เราดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า
Live for Jesus.
ให้เราดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเยซู
You know, this must become our mindset and our lifestyle.
ตรงนี้มันควรจะเป็นแนวความคิดแล้วก็วิถีชีวิตของเรา
I need to learn how to live for God more and more.
ผมเองก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้การดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้ามากขึ้น
All of us, this is the call on our life. This is the purpose of our life.
และก็รวมไปถึงเราทุกๆคนด้วยเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็น การทรงเรียกเป็นจุดประสงค์สำหรับชีวิตของ เรา
And the abundant life flows out from this lifestyle.
แล้วชีวิตที่ครบบริบูรณ์เองก็จะทำงานแบบล้นไหลออกมาจากรูปแบบชีวิตนี้
So it's not just a, a vague religious concept that we cannot apply in our lives.
มันไม่ได้เป็นแค่เหมือนแนวความคิดทางหลักศาสนาที่เราไม่สามารถนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้
You know, for example, when it talks about worship, Paul says it like this.
ตัวอย่างเช่นเมื่อพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของการนมัสการเปาโลเองก็ได้บอกไว้ว่า
It is also offering our body for the Lord.
เป็นการถวายร่างกายของเราแด่องค์พระผู้เป็น เจ้า
You know, we're not talking about sacrificing <laughs> ourselves on the altar or something.
เราไม่ได้พูดถึงการที่เราจะต้องเสียสละชีวิตของเราตายบนแท่น บูชานั้น
No, it means making our bodies available for the purposes of God. That's how we live for God.
แต่หมายความว่าเรานั้นควรจะใช้ร่างกายของเราในการถวายเกียรติต่อพระเจ้านี่ก็คือการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระองค์
Um, there are some practical things, more practical things that I want to mention here in this last part.
ก็ในวันสุดท้ายตอนสุดท้ายตรงนี้ผมเองก็อยากจะเอ่ยถึงแนวทางปฏิบัตินิดหนึ่ง
Um, when we talk about living for God,
เมื่อเราพูดถึงการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า
now this question is very important.
คำถามตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
Where is our time going, or what are we uh, spending our time in?
คือทุกวันนี้เนี่ยเราใช้เวลาของเรากับเรื่องอะไรอยู่บ้าง
Living for God involves how we spend our time.
การดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้ามันก็เกี่ยวข้องกันกับการใช้เวลาของเราด้วยเหมือน กัน
See, that, that, that shows how practical this is.
คุณเห็นไหมว่าการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเอามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้
When we spend time doing the things uh, for the Lord,
เมื่อเรานั้นใช้เวลากับการทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้า
when we spend time in the purposes of God,
หรือว่าใช้เวลาอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้า
that is living for God.
นั่นก็คือการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าด้วย
So basically it means that if we live for the Lord, it means we give our time for the Lord.
ความหมายง่ายๆก็คือเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าเราก็ได้ให้เวลากับพระองค์ ด้วย
You know, you cannot separate the two.
คุณไม่สามารถที่จะแยกสองอย่างนี้ออกจากกัน ได้
You cannot say, I'm living for the Lord, but your time does not go to the Lord.
คุณไม่สามารถจะบอกว่าเออฉันดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้านะแต่ว่าคุณไม่เคยให้เวลากับพระเจ้าเลย
Or to his purposes.
หรือว่าไม่เคยใช้เวลาของคุณในจุดประสงค์ของพระองค์ เลย
No, these two goes together.
จริงๆทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องควบคู่กันไป
Living for the Lord involves your time for the Lord.
การดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้ามันก็รวมไปถึงการที่คุณได้ให้เวลาของคุณกับพระเจ้าด้วย
Um, in Ephesians five, fifteen to seventeen, it says,
ในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบห้าถึงข้อสิบเจ็ดได้บอกว่า
See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise.
เหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา
Redeeming the time because the days are evil.
จงฉวยโอกาสเพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว
Uh, therefore, do not be unwise, but understand what the will of the Lord is.
เหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร
Now, we all know this, that life equals time.
เราก็รู้ใช่ไหมว่าชีวิตเท่ากับเวลาด้วย
Life means time.
ชีวิตก็คือเวลา
So when we redeem the time, or when we use our time for the Lord's purpose,
เมื่อเราใช้เวลาของเราอย่างคุ้มค่าคือใช้เวลาของเราเนี่ยลงทุนในจุดประสงค์ของ พระเจ้า
we are truly living for the Lord.
เราก็กำลังดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า
You know, actually, when we, when we use our time for the Lord's purpose, we are redeeming the time.
เมื่อเราเนี่ยใช้เวลาในจุดประสงค์ของพระเจ้าเท่ากับเรากำลังใช้เวลาให้มันคุ้มค่า
Notice when, it, when, when Paul talks about time here,
ถ้าเราดูนะเวลาที่เปาโลได้พูดถึงเรื่องเวลาในข้อ นี้
he talks about understanding the will of the Lord.
เขาพูดถึงการเข้าใจเกี่ยวกับความประสงค์หรือน้ำพระทัยของ พระเจ้า
See, when we don't use our time for the Lord,
เมื่อเราไม่ได้ใช้เวลาของเราเพื่อพระเจ้า
we are wasting time
เราก็กำลังเสียเวลาเปล่า
and we don't understand the will of the Lord for our lives.
และเท่ากับเราเองก็ไม่ได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิต ของเรา
Well, this is a powerful perspective here.
ตรงนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่มีพลังมากๆเลย
So what I'm saying is living for the Lord and spending your time or giving your time to the Lord goes together.
สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ก็คือการที่เรานั้นน่ะดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าและการใช้เวลาของเราให้กับพระเจ้านั้นน่ะมันจะต้องควบคู่กันไปเสมอ
Another area is this.
และอีกด้านหนึ่งก็คือ
Where is your money going?
เงินของคุณล่ะกำลังลงทุนไปที่ไหน บ้าง
Where our money goes
คุณใช้จ่ายเงินทองไปกับเรื่อง อะไร
has a lot to do with how we are living for the Lord.
มันก็จะเกี่ยวข้องกันอีกกับการดำเนินชีวิตของเราเพื่อพระเจ้า
You know, most people, even Christians, don't make this connection.
ผู้คนส่วนมากแม้แต่คริสเตียนเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่าทั้งสองอย่างนี้มันเชื่อมโยงกัน
You know, giving our money or using our money for the Lord's purpose,
การใช้เงินของเราเพื่อจุดประสงค์ของ พระเจ้า
or giving as God instructs us in His Word,
หรือว่าการให้ไปยังที่ต่างๆที่พระเจ้าเองได้ทรงนำเราสอนเราไว้ผ่านทางถ้อยค
is a very important aspect of living for the Lord.
ำก็จะเป็นด้านที่มีความสำคัญมากๆสำหรับการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า
See, living for the Lord involves your financial life.
การดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าก็รวมไปถึงชีวิตทางการเงินของคุณด้วย
Well, in Matthew six nineteen to twenty-one, it says,
ในมัทธิวบทที่หกข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบเอ็ดได้บอกว่า
Do not lay up uh, yourselves uh, for yourselves treasures on earth where moth and rust destroy and where thieves break in and steal.
อย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไป ได้
You know, it doesn't say don't have treasures, don't have wealth.
ในข้อนี้ไม่ได้บอกว่าอย่ามีทรัพย์สินหรืออย่ามีทรัพย์สมบัติ
It's teaching us to use it for the correct purpose.
แต่บอกว่าให้เราเนี่ยใช้สิ่งที่เรามีเพื่อจุดประสงค์ที่ถูกต้อง ด้วย
Verse twenty, but lay up for yourselves treasures in heaven where neither moth nor rust destroys and where thieves do not break in and steal.
ในข้อที่สิบบอกว่าแต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัดและที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้
So what it is saying here is this,
ความหมายของข้อนี้เลยก็ คือ
that how we use our money today
วันนี้เนี่ยเราใช้เงินของเรายังไง
uh, has eternal impact.
มันก็จะส่งผลกระทบกับความเป็นนิรันดร์ต่อไป
All right.
ด้วย
We can use our money for the Lord's purposes that will have eternal value.
วันนี้เราสามารถจะใช้จ่ายเงินเพื่อจุดประสงค์ของพระเจ้าและทำให้ มันส่งผลกระทบตลอดไปชั่วนิจ นิรันดร์
You know, this is one of the reasons why our ministry gives in many different ways.
นี่คือเหตุผลว่าพันธกิจรับใช้ของเราก็มีการให้ทางด้านการเงินหรือมีการถวายไปในด้านอื่นๆด้วยเหมือนกัน
You know, according to the instruction of the Lord,
ก็เป็นไปตามสิ่งที่พระเจ้าทรงนำเรา
right? So that our money can have eternal value.
เพื่อที่เงินของเราเองจะมีมูลค่าหรือมีคุณค่าตลอดไปชั่วนิรันดร์
But notice verse twenty-one here.
ถ้าเราดูในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตรง นี้
It says, for where your treasure is, there your heart will be also.
เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่น ด้วย
You know, if our heart is to live for the Lord,
ถ้าเรามีใจที่อยากจะดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า
if we are living for the Lord,
และถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระองค์
one of the signs is this:
สัญญาณอย่างหนึ่งเลยก็คือ
our money is going towards the purposes of the Lord.
เงินของเรานั้นก็จะถูกใช้ไปในจุดประสงค์ของพระเจ้าเสมอ
You know, obviously, we have things to take care about of in our personal lives.
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าในชีวิตส่วนตัวของเราเราก็อาจจะมีหลายๆเรื่องที่เราต้องดูแลรับผิดชอบ
But a portion of our finances
แต่อย่าลืมว่าส่วนหนึ่งของการเงินที่เราได้รับ มา
should be going into the purposes of God,
เราควรจะใช้ไปเพื่อจุดประสงค์ของพระเจ้า
right? And that is part of living for the Lord.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า
You know, so this is what the scripture shows us here.
นี่ก็คือสิ่งที่ข้อพระคัมภีร์ได้เปิดเผยกับเรา
Um, another, another thing I wanted to think about in living for the Lord
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณได้คิดถึงในเรื่องการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อ พระเจ้า
is how we are using our gifts and our talents.
ก็คือเราใช้ของประทานหรือว่าพรสวรรค์หรือความสามารถของเรายังไง
So, so living for the Lord involves using our gifts for the Lord.
เพราะว่าการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้านั้นก็รวมไปถึงการที่เราได้ใช้พรสวรรค์หรือของประทานที่พระเจ้าให้กับเราเพื่อพระองค์
You cannot separate these two.
คุณก็ไม่สามารถที่จะแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้
First Peter four ten says,
ในหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบได้บอกว่า
as each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace.
ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้วก็ให้ใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกันเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่แจกและสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้า
You know, this is not the only verse. There are many more. God is very interested in our gift and how we use our gift.
ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นข้อเดียวที่พูดถึงเรื่องนี้ยังมีข้อพระคัมภีร์อื่นๆอีกและพระเจ้าเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญด้วยว่าเราใช้ของประทานที่พระองค์ให้กับเราอย่างไร
Living for the Lord
การดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า
involves stewarding our gifts correctly.
รวมไปถึงการเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีสำหรับของประทานที่พระองค์ให้กับเรา
Particularly when we use our gift to advance the work of the gospel,
โดยเฉพาะเมื่อเราใช้ของประทานของเราในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าบนโลก นี้
you know, which is the most important thing in the heart of God.
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวใจของพระเจ้าเลย
That's why Jesus said, go into all the world and preach the gospel.
พระเยซูจึงได้บอกว่าจงออกไปทั่วโลกและประกาศข่าว ประเสริฐ
All right, so we can use our talents for many different things in life.
เราสามารถจะใช้ความสามารถของเราในหลายๆด้านของ ชีวิต
But when we use it to advance the gospel,
แต่เมื่อเรานำความสามารถตรงนั้นมาใช้ในการขยาย ข่าวประเสริฐหรืออาณาจักรของพระเจ้า
That is an important part for, of living for the Lord.
นั่นก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า
All right, and here's the last one.
และต่อไปก็จะเป็นอันสุดท้าย
Uh, we're talking about practical ways we can live for the Lord.
เรากำลังพูดถึงแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อ พระเจ้า
Um, is our social life.
ก็คือชีวิตทางสังคมของเรา
So I'm saying when we live for the Lord,
ผมกำลังบอกว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า
it'll be reflected in our social life.
มันก็จะสะท้อนสะท้อนออกมาจากชีวิตในสังคมของเราด้วย
How we pursue relationship,
เราเนี่ยสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างไรในลักษณะไหน
with who we pursue relationship,
แล้วเราเองเนี่ยเลือกที่จะสร้างความสัมพันธ์กับใครบ้าง
and what we do when we get together with other people.
แล้วเราทำอย่างไรเมื่อเรามีโอกาสได้พบเจอพูดคุยกับผู้อื่น
You know, whether it's for work or it's for pleasure.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของการที่เราอาจจะนัดเจอพบปะสังสรรค์เพื่อน
You know, however we live our social life,
ๆไม่ว่าเราจะมีชีวิตทางสังคมอย่างไรก็ตาม
it's a reflection, it's a measuring point of whether we are living for the Lord or not.
มันก็เป็นการสะท้อนออกมาว่าเราดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าจริงหรือ ไม่
Let me finish with this verse.
และผมก็อยากจะจบด้วยข้อพระคัมภีร์ตรง นี้
In First Corinthians ten thirty-one, it says,
ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ดได้บอกว่า
therefore, whether you eat or drink, whatever you do, do it all to the glory of God.
เหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อถวายเกียรติแด่ พระเจ้า
So when we live for the Lord,
เมื่อเราดำเนินชีวิตเพื่อ พระเจ้า
even our social life will glorify God.
แม้แต่ชีวิตทางสังคมของเราเองก็จะเป็นการถวายเกียรติต่อพระเจ้า ด้วย
So brothers and sisters, let's live for the Lord.
พี่น้องทุกคนครับอยากจะหนุนใจให้เราดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า
That's where true life is.
เพราะนั่นก็คือชีวิตที่แท้จริงของเรา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we receive what your word has taught us this week.
พระบิดาเราเปิดใจรับเอาในสิ่งที่ถ้อยคำของพระองค์ได้สอนเราในตลอดทั้งสัปดาห์ นี้
We do thank you that in what you say is our abundant life.
และเราขอบคุณพระองค์ว่าในคำพูดของพระองค์นั้นมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของ เรา
We thank you for a blessed day today.
เราขอบคุณสำหรับวันแห่งพระพรในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for joining us. We'll see you again soon. God bless you.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้